หนิงปณิตาเปิดใจ เคลียร์ดราม่าเดือด หลังถูกโยงเป็นคู่กรณีเหตุผู้ปกครองทะเลาะในโรงเรียนดัง หนิงปณิตานักแสดงและพิธีกรชื่อดัง กลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกพาดพิงในกระแสข่าวร้อนแรง เกี่ยวกับเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทระหว่างผู้ปกครองในโรงเรียนนานาชาติระดับ TopTier ที่ค่าเทอมสูงลิ่วถึงปีละเกือบล้านบาท เหตุการณ์ดังกล่าวเริ่มเป็นประเด็นร้อน หลังมีการเผยแพร่ข้อความในกลุ่ม Facebook ของผู้ปกครอง ซึ่งมีใจความระบุว่า ผู้ปกครองสองคนทะเลาะวิวาทกันถึงขั้นลงไม้ลงมือในลานจอดรถของโรงเรียน ข้อความในโพสต์ดังกล่าวระบุเพิ่มเติมว่า เหตุการณ์นี้ไม่เพียงส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของผู้ที่อยู่ในบริเวณนั้น แต่ยังสร้างความตกใจให้กับผู้ปกครองคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ครอบครัวใหม่ที่เพิ่งพาลูกย้ายมาเรียนที่นี่ ทั้งยังมีการเรียกร้องให้โรงเรียนมีมาตรการจัดการอย่างเด็ดขาด เพื่อไม่ให้เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก เมื่อกระแสข่าวดังกล่าวแพร่สะพัดออกไป ชื่อของหนิงปณิตากลับถูกโยงเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไม่คาดคิด หลายคนในสังคมออนไลน์ตั้งข้อสังเกตว่าหนิงอาจเป็นหนึ่งในคู่กรณี ทำให้เรื่องราวถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง จนเกิดเป็นประเด็นที่หนิงไม่อาจนิ่งเฉยได้ หนิงปณิตาจึงตัดสินใจออกมาโพสต์ชี้แจง ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเนื้อหาในโพสต์ระบุว่า เธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมยืนยันว่าในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ เธอมีพยานหลักฐานที่สามารถยืนยันได้ชัดเจนว่า เธอไม่ได้อยู่ในสถานที่ดังกล่าว หนิงเผยว่าในช่วงบ่าย 3ของวันที่เกิดเหตุ เธออยู่ที่ร้านดอกไม้เกตทาว่าเพื่อรับของที่สั่งไว้ และหลังจากนั้นก็เดินทางไปงานวันเกิด ที่แฟนคลับจัดขึ้นให้กับนักแสดงสาวธัญญาธัญญาเรศในย่านนนจันทร์ เธอได้เน้นย้ำในโพสต์ว่า หากมีผู้ใดนำข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง มาเผยแพร่จนก่อให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียง เธอจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างแน่นอน ข้อความในโพสต์ดังกล่าวของหนิงยังระบุถึงกล้องวงจรปิดของโรงเรียน ซึ่งสามารถตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ พร้อมระบุว่าเธอมีหลักฐานยืนยันสถานที่อยู่ในช่วงเวลานั้นอย่างชัดเจน จึงมั่นใจว่าข้อกล่าวหานี้ไม่ใช่ความจริง ท่ามกลางสถานการณ์นี้ อดีตสามีของหนิงอย่างจินธรรมวัฒนะ ก็ได้ออกมาช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ของอดีตภรรยา โดยจินได้คอมเมนต์ในโพสต์ของหนิงว่า เขาเองอยู่ในเหตุการณ์บางช่วงและสามารถยืนยันได้ว่า หนิงไม่ใช่บุคคลที่ถูกกล่าวหา เนื่องจากขณะที่เหตุการณ์เกิดขึ้น หนิงได้เดินทางไปงานวันเกิดตามที่เธอได้ชี้แจงไว้ ข้อความจากจินระบุว่า เขาเห็นเหตุการณ์เพียงบางส่วน และทันทีที่เหตุการณ์รุนแรงขึ้น เขาได้พาตูลูกสาวน้องนิรินทร์ขึ้นรถเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งในขณะเดียวกัน หนิงได้อยู่ในงานวันเกิดตามที่แจ้งไว้ การชี้แจงของทั้งหนิงและจิน ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนในวงการบันเทิงและแฟนคลับจำนวนมาก หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจหนิง พร้อมทั้งแสดงความเห็นใจที่เธอถูกโยงเข้ามาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ โดยที่เธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตาม สังคมยังคงจับตามองถึงการจัดการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ของโรงเรียนนานาชาติแห่งนี้ หลายเสียงเรียกร้องให้โรงเรียนดำเนินมาตรการที่เข้มงวดกับผู้ปกครองที่ก่อเหตุ เพื่อรักษาชื่อเสียงของโรงเรียน รวมถึงเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่เด็กๆในโรงเรียน เหตุการณ์ดังกล่าวยังเป็นเครื่องสะท้อนถึงปัญหาสังคมที่เกิดขึ้น แม้ในสถานศึกษาระดับสูงที่มีการเน้นย้ำเรื่องคุณค่าความเมตตา ซึ่งเป็นหลักสำคัญของการศึกษา แต่กลับมีผู้ปกครองบางส่วน แสดงพฤติกรรมที่ขัดแย้งกับค่านิยมที่โรงเรียนสอนแก่เด็กๆ ทั้งนี้หนิงปณิตายังคงยืนยันความบริสุทธิ์ใจ พร้อมทั้งขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ ในช่วงเวลาที่เธอถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และยังคงย้ำว่าจะดำเนินการทางกฎหมาย กับผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตัวเองต่อไป